เอากินได้ให้มันคุ้มได้เท่า กินนะคะ กินให้มันคุ้มนะคะ
งานแต่งบ่าวไก่
มากกะใส่เลยพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็มีป้าเอาซีแล้วก็แม่น้องเหมยสาวลอยบ่าวแป๊บ
มากับทีมงานจ้า
แล้วก็ เจมมาลาเจพลา แล้วอันนี้คือใคร บ่าวใส่กับเพื่อนของเพื่อน ตอนนี้ก็ มาหอดแล้วก็บ่ว่าหลายยายห้างใส่เลยพี่น้องเอ้ย
ต่อนะคะ
กินก่อนค่ะ
สราทหารผัวนางเจี๊ยบ ฮะ สราทหารผัวนางเจี๊ยบ
ใส่ ตอนนี้นาเวทีเฮากำลังยาวอยู่พี่น้องเอ้ย ยาวไปยาวไปจ้า อ่ะ เดี๋ยวให้อันเจ๊เจี๊ยบเพิ่น รับประทานอาหารซะก่อน อีหยังเพลงนะ
เพราะเธอจะกินอยู่แต่ห้อง
โอ้ยต่ออยู่ลาวกับพ่ออย่าไปต่อเลยเด้อบ่ได้ไปเด้อมันไกลโพด
อีนี้นมมึงโหก
หกกระจางมัน
มึงอย่าไปจ้างนมมาหลาย
<laughs> อีนี้นมมึงโหก
กะปิ ดูกะปิเอาซูมแห้งๆให้มันจะติดเหลืองอ่ะ
<laughs>
ซูมมันติดเหลืองแล้วซูมเร็ว
คันซูมของอีนี่บ่เป็นหยังเห็บหมามันบ่ใหญ่อ่า
อ่ะบักนัดแต่พวกแดงแก้เสื้อกันยังบ่ติดค่ะ
อันนี้เป็น โอ้ขนาดกูน่ะแก้เสื้อสอดเตี้ยวกันยังบ่ติดเลย
ขอบคุณทั้งป้าอา เนาะเดินทางมาจากอะไรทั้ง
อ่ะ บรรยากาศในงานพี่น้อง
เราก็ลงจันทร์เมื่อกี้นี่ก็ได้เออเพราะว่าพ่อเพิ่นทั้งเมืองสงขลาอีกตัวหนึ่งเนาะแต่อยู่สงขลากับพ่ออีกทั้งป้าอาเพิ่นมันก็ได้เออพ่อฮอดปฐมบุรีเลย
ครับเป็นประมาณนี้นะจ๊ะ แขกคนกะผู้เอาเข่าผู้ออก
เออทั้งในโฮมบ้านเฮาเนาะเออทั้ง
มาเด้อมาเด้อกินขนมจีนน้ำกันเด้อค่ะ
ค่ะแต่ว่าเจ้าของช่องนี่ค่ะบ่สนค่ะนางสัตว์อย่างเดียวค่ะ
กับเมืองจันทร์กัน ก็วันนี้ก็ฝากก็ในทั้งมีนันทายทั้ง หมู่กองทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวเฮาที่มามาคุยใน
อ่ะกินค่ะ กินให้มันคุ้มซองนะส่งแล้วบ่คะ
ส่งแล้ว
ปอกน้องในมันก็เลยเนาะ
ส่งแล้วบ่ <laughs>
การสิจัดห้องไปลงสมัคคีทั้ง
นางว่าก่อนสิส่งซองนางว่าเบิ่งอาหารกันเด้อว่ะ <laughs>
ทีมงานเพิ่นทั้ง ทั้งโฮมกองเฮาบัดนี้
ก็มากินก่อนนะเบิ่งอาหารอากาศกินก่อนตัวเนาะ
เออทางทีมงานของเจ้าสาวเจ้าบ่าวเฮาคือกัน
ก่อนสิส่งซองนาง
ต้อง
บัดนี้ก็ได้
ก็ต้องเบิ่งอาหาร
โลดกะลุ
เออ
ก่อน
กแต่ว่า
เหรอ
อันทีมงานของเฮาทั้งประเทศทั้งบัดนี้
นางยันรูปค่ะ
โอ้ย ทั้งสาว
ซอยอันใส่ซองสิบพันกีบค่ะ
หุ่นน้อยสูงอีกนะ
กินเนี่ยว่าแม่นกินเพื่อชาติหน้าเอาโลด
เออทางด้านหน้าเวทีเฮากันนี่ก็ได้
แต่ว่าแห้งหลาย
เนาะ ถ้าหากว่าบ่มีเฮาวงสามัคคีเฮาก็ได้
เขาได้ยินเบิดเลยล่ะ
เราวงแบบ
เธอบ่ต้องห่วง
บุฟเฟ่ไปเลยได้บัดนี้ได้
เขาก็หูตัวว่าฉันใจอะไรกันละ
เออ อ่ะทั้ง ผู้เสียผู้สาวเฮาเดินทางมาจากและทีละบอลจากเมืองสงขลาสมุทรทองในจากนครหลวงจันทร์ที่กันมันก็ได้เนาะ โอ้ยหับโทรศัพท์ไปหน่อยสักก่อน
เอากินค่ะกินค่ะ ทั้งเฮาก็ดื่มกันไปค่ะอายกจอกอ้าย
ให้คอยกินก่อนบ่เรื่องอะไร โอ้ยทางการนำเพิ่นเอาให้ก็สิได้
อ้ายบ่นี่ อ้ายคือน้องนี่ล่ะ
กินซะก่อนเนาะ
โอ้วันนี้เป็น พี่ณัฐพล
อืม
อ่า เวลาโฆษก
เวลางานแต่ง
ไปลงดนตรี
หรือว่าไปวัดไปว่าเจสีสิบ่ได้แต่งคือหมู่ดอกพี่น้องเอ้ยแต่งกับบ่สวยคือหมู่แล้วก็เลยบ่แต่งซะ
ตั้งข้าพเจ้า ตั้งฝ่ายเจ้าภาพ
มันสิเป็นตัวตลก
ก็ ขอเสนอและสนองความต้องการของพี่น้อง
ก็เลยเป็นอย่างนี้แหละค่ะ
ที่ว่ามาห่วมในงานที่
ว้าย
อืม
มงคล
ยังนะคะ
ของงาน ของเจ้ากะ ของเจ้ากะ อะไรกันทั้ง อ่าพื้นเมือง
นางมาในชุด
เออในที่นี้
โชว์เกลื่อนนะคะ
เออก็เป็นเกียรติ
ผ้าถุงนางนี่ไปถอยมาใหม่นะพี่น้องเอ้ย
มันคืออยู่ไทย
เออของญาติพี่น้องของลูกหลานที่มา
นางไปถอยมาใหม่ๆค่ะให้เขาตัดเย็บให้แล้วยังเหม็นขี้เจ๊กห่วยๆอยู่ค่ะ
แปลมันอยากเป็นอุ้มไปเลย
ไม่แกะกล่องค่ะอย่ายิ้มร้ายและแขวอัน
สนับสนุน
เป็นไทยน่ะ
พักติดแขวค่ะ
เย็บก็บ่อยากแล้วเร่งเร่ง
เอาบริยากอย่าง
มันหลาย
อ้าว
เขาแอบแฝงนะเขาอยาก
ก่อนสิมานี่ก็มาถ่าแต่นางนี่แหละค่ะเจ๊อำมาลาเจ๊พลาขึ้นมาถ่า
มันอยาก จับ เขาอุ้มไปมันหูเมื่อใด
อยู่น้องลูกอ่อนบักโดนๆ
หูเมื่อที่เจ้าไปหอดใจแล้ว
เอา
ยังเฮ้ย
แม่นว่า
เดียวกันนับพุทธปานนับเงินซอง
ทางคณะกรรมการก็ เอ่อคงจะ ดำเนินการต่อไปด้วยบัดนี้เด้อ บรรดา
มันแอบแฝงอะนะพวกมันแอบแฝง
นะโมทามิ
มันตั้งอยู่ทางออกอะเด้
จากพวกใจทั้งพอบุรีเฮาจากแนวเราสังสาเนาะ
บอกแอบแฝงเขาอย่ามาเขาอุ้มออกไปเลยกับหูเมื่อเด้เมื่อทักกันลูกกับงานนะ
จากเมืองสำคัญนั้นกันทั้งกันเลย เออ
เบื่ออันโทรศัพท์นี่จับอยู่ในไก่คือว่าไก่
เอาละกันช้าๆเสียเวลาให้ทั้งต้นนองเฮาโอ้ยยะเอ้ยยะไอ้เฮาทั้งพวกอะไรบนจักสื่อเลี้ยงน้ำของเพิ่นเออกสิมอบ
ไก่
ไปที่นี่ทางเราสมัครให้ทั้งส้มทั้งหนึ่งสักก้อนมาเลย
เยอะๆค่ะอุ้ยเฮ้ยกระปุกกะปินี่อามาลาบ่ถึงคอบ่คะ
เนาะทั้งเจ้าภาพเพิ่นก็ได้จัดสรร ให้เฮาไป แบบบุฟเฟ่ไปเลยไปเลยเนาะ
นั่งกินข้าวปุ้นจ้ำกะปิจิ้มกะปิเวียดพี่น้องเอ้ย
กสิจัดห้องให้แม่ครัวพ่อครัวเฮาอยู่จะได้ตรงไหนคนนี้เชิญมาเลยก็ได้เออทั้งเจ้าภาพเพิ่นสิจัดสรรมาให้
แซ่บแท้อร่อยแท้
เอายอมวางเลยจานมาดิอันนี้โต๊ะในตังเพิ่นเอง
มาค่ะยูทูบเบอร์นี่นะจูนะ
เออ เออทั้งน้องสุปนีสีแก้วเพิ่นโอ้ยนักห้องอัดแผ่นทางทีมงานของดนตรีเฮา
สบายดีจ้า
ผมก็เริ่มสบายดี
เนาะมาเลย
บ่ให้รูปนางมา
เออได้ผลงานเพลงหิ่งห้อย
<laughs> นางมาบ่ให้รูปนางเอ้า
ตะวัน
อันนั้นคือใครคะ
โอ้ย
อุ้ย
เออ
จะบ้าฉันเลย
อาเซิร์นโต๊ะหลังเฮา
หน้าคล้ายๆเบาเป้อยู่ได้ล่ะ
เนาะ พอลงสมัครี
เราไม่ได้เห็นดิ
ในโต๊ะในตังเพิ่นเองแบบจวดแบบบุฟเฟ่ไปเลยเพิ่นก็ได้
ในซองก็บอกว่า
ภาพกูหัก
เออแต่เราถ้าทางเจ้าภาพเพิ่นสิได้จัดสรร
กูหัก
อ๋อนี่เหรอเอาพล่ามึงเด้สัน
มาให้ก็สื่อน้องเพิ่น แล้วก็ทั้งนี้เออทั้ง
นี่เด้
ของมึงกูจะไปหาแถวนี้เลย
อ่าผมเป็นพ่อเป็นแม่ทั้งผู้หญิงผู้ชายกันเพิ่นก็ได้
<laughs> แฟนจะบอกไม่มีของใครค่ะของสาธารณะอันเนี้ย
เออ แม่ครัวทั้งบอกว่าเส้นสู้พี่มานี่
ของสาธารณะ
ข้าว
มาเลยบอกมาเลยบอกเอาเลยบอก ยาวเลยบอก ละอายบ่เสียนะดักน้องเอาคนละเพลงหมดสุ
เว้นละพอ
ก็ตามสา ม่วนบ่
มวนอยู่
ม่วนอยู่นกตะไล ลูกข้อแปดสิบสั้น เอาอีนี้มึงก็จะกินลายแทนเอากระพุ้งออก
เก็บได้อยู่
ค่อยให้ยายสร้างเจ็บหลาย
หันล่างนะคะกินเบียร์เนี่ย
ใส่นักห้องอ๋อ จินตนาเบาะนักห้องอ่ะจินตนานักห้องม่วน
เฉลี่ยในซองนี่ห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อย
สาวจินตนานะคะนักร้องสาว
เฉลี่ยสามสี่พัน
เอาอีนี่ซูมในสาย
เอาออกแล้วแต่อันกันสั้นนะ
บ่ออก
กดออกจากกันสั้นก่อน กดเมืองเลขกันเด้กันมันอยู่ในกันสั้นนะกดมึง
เอามกไปซื้อเบียร์เบียร์เย็นนะ
นักร้องกำลังยาวค่ะน้องสาวจินตนา ค่ะนักร้องเสียงดี
จินตนานะคะ
โอ้ยอยากยาวด้วยสู มาและบ่มาและบ่
พอลล่านะคนกินเบียร์ซุมื้ออยู่แล้วนะคะขอบอก
ก็เขายังมันเทียงนาน้อยอันอาสโอ้ยเอาเป๊ปซี่มาผสมนะคะคุณพี่คะ ฮัลโหลยัง ยังไม่ได้ไปถ่ายรูปเลยทางโน้น
เจ๊
รอเทียงนา โอ้ฉันเล่นบ่เป็นค่ะ ไม่สามารถซูมได้
ออกแต่อันนั้นก่อนแต่อัน
แตกกันได้กับบ่แล้วจักเทื่อนะ
มันไปทางนี้อีกค่ะ
หมดจักจานแล้วคะ
จานเดียวนี่แล้ว
จานเดียวนะใช่จักเทื่อเลย
ได้สองเทื่อหนึ่ง
กูกำลังทางใจ ทางนี้ก็สิเป็นโต๊ะลูกสาวค่ะลูกสาวสวัสดีค่ะ อันนี้คือเจ้าภาพเจ้าภาพฝ่ายอันเจ้าบ่าวพี่น้องค่ะทางนี้ สิเป็นโซนเจ้าภาพ ฝ่ายเจ้าบ่าวนั่นเองนะคะน้องสาวจอยคนสวย อันนี้ก็จะเป็นน้องชายเพิ่น อ่ะตำจอกตำจอก จอย นั้นตายกลางใจ นานรังไงโอ้ยเอ้ยบินมาแหละ เอาอย่างไรอีก อ๋อ ดื่มค่ะ
ดื่มค่ะ
ค่ะง่วงมาบ่ได้กันยังกินอยู่คือเก่าค่ะโอ้ยโหดโพ ง่วงมาบ่ได้กันยังกินอยู่คือเก่า
ใส่ซอกกับใส่หน่อย
ใส่ซองอันสีพันกี่เฮ้ย นางว่าต้องคุ้ม
มาพ่อของกินไปเถอะฉันนั่งอยู่ซื่อๆบ่คะ
ฉันอิ่มแล้วค่ะฉันอิ่มแล้ว เมื่อนี้นางแต่งหน้าบ่ท่านพี่น้องค่ะ
แจ้งเลยค่ะ
นางแหละบ่ได้แต่งหน้าเลยค่ะอันนี้คือสดๆค่ะโหกินจนเอ็นข้อพึ่งค่ะ โพดโพ
ใส่เราจะน้อยจะลืมทาง
ตุ๊ดตุ๊ด เอาเป๊ปซี่ผสมให้เขาแน่ น้ำแข็งด้วย มาใหม่ มันเป็นเรื่องแค่จริงแค่ไหนข้อมูลนี้ไงเป็นสำเรา กินไปค่ะกินให้อิ่มก่อนนะคะ
ก้อนอยู่ไหน
คนคืนใจจะแก้ตัวอย่าง ข้อมูลมาไม่เพียน นักเรียนเขามาเยี่ยมเยียนแต่พี่ยังโกง เก่งจริงๆเดี๋ยวก็ลงนรก
โอ้ย ยังไปเนี่ย มาจ้องแต่หน้าฉันอยู่นี่บ่
เอาเธองามเหยโชคนี่แหละจ้องใช้เกลื่อนเธอนี่แหละ อุ้ยแผ่นหลัง ปาดเอาเอาให้มันกิมันหุ่มพอเอ้ยให้มัน ให้มันคุ้มให้มันอิ่มให้มันสาแก่ใจเด้อเอาให้มันคุ้มเด้องานนี่เด้อ จังได้กะซอยเข้าตังว่า หมื่นกีบ <laughs> พี่น้องเอ้ยซอยหมื่นกีบกินเพื่อชาติหน้าค่ะนางบอกว่า เอาเป็นว่าเก็บภาพบรรยากาศไว้สนิทก็นะคะพี่น้องคะจะเริ่มติดตามคลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ให้นางเจ้าของช่องสีแตกไปก่อนนะคะนางบอกว่าเอาให้คุ้มซอยสิบพันกีบ กินบ่บรรยาบรรยังค่ะ ไปแล้วค่ะสวัสดีจ้า